น้ำใส
ชอบมากเลยค่ะแล้วสนุก
นั่งเรือแม่ แม่คะนั่งเรือ
คะ นั่งเลยนั่งเลย มีที่ตักทรายด้วย
โอ้ ยเย็นตูด
เล่นได้เล่นได้
เย็นตูดไอ้ยดวง
เล่นกัน
เล่นกันเหรอ
เล่นกันเล่นได้ค่ะไม่เป็นไร
อู้ คิดถึงจังเลยคอนเสิร์ตของป้า
โอ้ยเย็น อย่างเย็นอะ
อุ้ยมีหินด้วยนะ
อย่าตกนะ
โอ้โหฟินเปอร์
ไม่เป็นไร
น่ารัก
นั่งนะ
เอาหมุนหมุน
โอ้ยเย็น แม่นั่งไม่ได้อะผู้เย็นนะไม่เย็น
ยิ้มหวานให้
ยัง
เชื่อบ๊ายบายยายเลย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 ้
โอ เย็น
น้ำใสเลย
ไม่ใส
โอ้
แต่แทนรักนี่ชอบมาก
ฮะ
โอ้เย็น
นี่เลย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 
อ้อเย็น
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานให้ป้าหน่อย
ระวังตื่น
ยิ้มหวานแล้ว
ชอบ
โยนโดน
ชอบ นี่เพิ่งซื้อเลยปะ
ฮะ
เพิ่งซื้อเลยไหม
โอ้ ต้องต้องมีของต้องมี
ใช่
โอ้เย็นเลย
อุ้ยมีเชือก มีกระสอบ
เอ๊ะกลัวแม่กลัวน้ำใสมาก
ใช่
ดูตรงนี้เห็น
ฮัลโหล
จับนะเดี๋ยวมันคว่ำเด้อ
น้ำ
นำ
พอ้เตี้ยตื้นตื้นแล้วคว่ำ
เออ
เอ้ยจะตก
ขึ้นไหม
อ้าวหอยจับนะ
ขึ้นไหม ขึ้นไหมลูก
พอยัง พอยัง
พอยังพอยัง
อ่ะ
พอยัง โอ้
ยัง
โกรธเลยเหรอ ไม่ยอมเลยเหรอคะ
ย่า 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 ไม่ยอมขึ้นนะ มาเคลียร์เอง มามารับเอง
โอ้ยเย็นท้อง
มันปี What's mommy have? Mommy have a อันนี้อะไร Jellyfish Dolphin อันนี้อะไรอ่ะอ่าอันนี้อะไรลูกบอกแม่ก่อน อันนี้อะไรคะ
เหมือนเที่ยว
หมันเที่ยว
อะไร
แล้วย่าหมันเที่ยวอ่ะหมันเที่ยวชื่อถึงหนูอีก นี่แน่นี่เนี่ย
ขาหมู ขาหมู
ขาหมูถลอกล้ม
ไปล้ม อ๋อ
เป็นรักกับย่าสองครั้งแล้วล่ะเดือนนี้
โอ้แล้วพัดทำอะไรลูก
มันชุดไม่มีอะไร
เรือดิ จะเป็นเส้นไง
ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรก
โอ
ไม่กลัว
้
เล่นน้ำสวยทำไมมันสวยขนาดนี้นะสวยจังเลยถ้าไม่สวย
ตัก
นางถึงจะยอมใส่ กลับไปแพ็กว่านะเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ตีตีตีเท้าในน้ำเออมาถึงก็บอกทุกอย่างเลย
เออ
บอกทุกอย่างเลย อาหารเสริมสองขวดเลย เอาน้ำขวดอาบก็ได้ลูก
เออ
เอาน้ำห้องน้ำก็ได้เอาห้องน้ำก็ได้ง่ายดีหัวเขาไม่ได้เปียกเขาเปียกแต่ไอ้นี่เขาเปียกแต่ตัวเขา
ตรง
เงือกน้อยยายบอก
แล้วถามว่าสวัสดียายายังคะสวัสดีค่ะ
ก้มหัวด้วยก้มหัวด้วย โอ้โห มือมัน โอเค ไหนขายได้ยังคะขนมคุณย่าอยากกินขนมทำไม่จะทำอะไรขนมให้ย่าขาทานคะไหนตักให้ย่ายังยังทำดิทำดิที่ไม่บ้านอยากยังไม่ช้อนกรอกปากย่าโดนกรอกแล้วเนี่ยวันนั้นใส่ชุดกระโปรงกระโปรงที่ยายอยากให้ใส่อะนะไอ้ฟูฟ่องอ่ะสีชมพูอ่ะแต่ไม่ถ่ายรูปลงให้
เออ
บอกแทนแทนรักใส่ฟูฟ่องไม่ค่อยสวยไง
เหมือนกันเทยเลยอ่ะ
เมื่อเธอต้องใส่แต่งตัวโป๊ๆอ่ะแทนรักอ่ะ
เซ็กซี่ใช่ไหม
เออเซ็กซี่มันจะสวยลองใส่แล้วอุ้ยไม่สวย ยิ่งสีเทานะถอดออกก็บอกไม่เอาชุดนี้เขาก็
เนี่ยชอบ ชอบมากกว่า
โอ้ยอะ
เขาชอบตรงนี้มากกว่า
ใช่เขาชอบนี้มากกว่าใช่ตีแต่เขาเลย
นี่นะเขาได้ตีค่ะอ่ะยิ้ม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 มาฝั่งนี้ดิ
ตีน้ำดิตีน้ำดูดิก็
อะไรเยอะแทนรักก็ไม่เอาขาลงเหมือนชาวบ้านคนนะคะ
ไหนป้า เจน สวย